สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคะวันนี้พี่อึ่งจะมาพูดถึงเรื่องการแชร์ ถ้าหากเราเป็นครีเอเตอร์ใช่ไหมคะ สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือเราจะต้องมีการแชร์เอาพี่อึ่งจะพูดจากความเข้าใจของพี่อึ่งและประสบการณ์ของพี่อึ่งที่มีกับการแชร์นะคะ ทุกคนคะอาจจะไม่ใช่ความรู้ที่มันดูแบบอืมมากมาย แต่อันนี้คือเรื่องจริง เล่าจากเรื่องจริงเลยค่ะ ทุกๆคนค่ะ เราเป็นครีเอเตอร์หน้าที่ของเราก็คือสร้างสรรค์ชิ้นงาน ไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานสั้นคลิปสั้นคลิปยาวรูปภาพหรือว่าคำพูดหรืออะไรก็ตามนั่นคือหน้าที่ของเราใช่ไหมคะ หน้าที่ของครีเอเตอร์เราก็ทำพร้อมทำครบทำรู้สึกว่าเฮ้ยทำดีทำพร้อมทำครบทำสมบูรณ์แบบมากแต่ว่าทุกๆคนค่ะมันมีข้อจำกัดของเราที่จะให้ทุกๆคนได้พบได้เห็นชิ้นงานของเรา และถ้าหากเราต้องการขยายกลุ่มผู้ที่จะรับชมชิ้นงานของเรา เครื่องมือหนึ่งที่เราได้รับก็คือการแชร์ค่ะ ทุกคนค่ะ การแชร์ มีสองประเภท แชร์ของเพื่อนมาไว้ในฟีดของเราเพื่ออะไรคะ เพื่อได้หยิบยืมการเข้าถึงของเพื่อนๆมานั่นก็เป็นข้อดีเนาะ แต่ก็จะบอกว่าเอ่อเราควรจะมีเนื้อหาของเรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และเนื้อหาของเพื่อนอยู่ในปริมาณที่ราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เอ่อเนื้อหาของเราเพื่อให้ไทม์ไลน์ของเรายังคงเป็นของเราอยู่เนาะ ทุกๆคนที่มาเยี่ยมบ้านเรา เขาก็จะเห็นว่านี่คือเรานะ ยังเป็นผลงานอยู่ และการแชร์ที่สอง <laughs> แชร์ของเพื่อนมาเป็นการแชร์ที่หนึ่ง การแชร์ที่สองคือการแชร์ตัวเองออกไปและที่ดีที่สุดคือการแชร์เข้าสู่กลุ่มต่างๆการแชร์เข้าสู่กลุ่มต่างๆนั้นจะเป็นอะไรที่จะเปิดเผยตัวตนของเราเหมือนกับเป็นการนำเสนอตัวตนของเราออกสู่สาธารณชนได้อย่างกว้างขวางมากขึ้น และการแชร์นั้นเขาก็บอกว่าตอนเราโพสต์เราก็แชร์ได้แชร์ได้แล้วเนาะสามกลุ่ม พอเราโพสต์เสร็จแล้วเราก็แชร์ได้อีกครั้งละครั้งละสิบกลุ่ม ให้มันห่างกันสักราวๆสักหนึ่งชั่วโมงน่าจะเหมาะสม พี่อึ่งก็ได้ทฤษฎีนี้มาก็ลองเอามาทำกับตัวเองก็คือเป็นคนที่บอกตรงๆว่าไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะ ไม่ใช่ว่าเราไม่ไม่เคารพคนอื่น แต่ว่าเราจะเชื่ออะไรก็ตามเราต้องพิสูจน์ นั่นคือนิสัยของพี่อึ่งค่ะ และพี่อึ่งก็เอานิสัยนั้นมาใช้กับหน้าที่ครีเอเตอร์บน Facebook เช่นเดียวกันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นพี่อึ่งก็ในเมื่อพี่อึ่งรับรู้รับทราบข้อมูลแล้วพี่อึ่งก็ทดลองด้วยตัวเองค่ะเอ่อทดลองด้วยการแชร์ตัวเองเข้าไปสู่ในกลุ่มดูซิว่าจะมีการตอบรับดี ดีมากน้อยประการใด สรุปว่าดีค่ะทุกคนหลังจากที่พี่อึ่งได้ทดลองแล้วด้วยตัวเองนะคะ การที่เราจะแชร์ตัวเองไปสู่กลุ่มต่างๆ ก็ต้องเลือกว่ากลุ่มนั้นเขาต้องการเขาทำเกี่ยวกับเนื้อหาใดที่เราแชร์ให้มันตรงกันค่ะทุกๆคนค่ะเอ่อพี่อึ่งเต้นแอโรบิกพี่อึ่งก็จะแชร์ไปในในกลุ่มของการที่เอ่อกลุ่มแอโรบิกด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าพี่อึ่งเอ่อบันเทิงก็จะแชร์ไปในกลุ่มที่เขารับเรื่องบันเทิง ถ้าพี่อึ่งทำอาหารก็จะแชร์ไปในกลุ่มที่ทำอาหาร คือแชร์ให้มันถูกกลุ่ม แล้วผลตอบรับที่พี่อึ่งได้ด้วยตัวเอง คือพิสูจน์ด้วยตัวเองก็คือมีเพื่อน มีเพื่อน มีเอ่อใครๆที่เขายังไม่รู้จักเรา ยังไม่สนิทสนมกับเราก็คือเป็นเพื่อนเนาะ แต่ยังไม่สนิทสนม แล้วก็คนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนแต่เขาอยู่ในกลุ่มนั้น เขาก็จะเห็นเรา เออพูดง่ายๆอ่ะ มันก็เหมือนการนำเสนอตัวเอง นำชิ้นงานของตัวเองออกไปเปิดเผย ไปเผยแพร่ให้คนอื่นๆได้รับรู้ ถามว่ามีผลดีไหม มีผลดีมากค่ะทุกคนค่ะ เอ่อ ถ้าพี่อึ่งได้ทดลองด้วยตัวเอง พี่ พี่อึ่งจะบอกกับทุกๆคนว่ามีผลดีมากจริงๆในการที่เราจะแชร์ตัวเองออกไปสู่กลุ่มต่างๆ เพียงแต่ว่าเราต้องเลือก เอ่อ เลือกชิ้นงานของเราให้ตรงกับกลุ่มนั้นๆก็เท่านั้นนะคะ แล้วก็มันจะทำให้ คือมันเป็นผลดีอะ ทำให้เราเนี่ยเป็นที่รู้จัก ทำให้คนอีกหลายๆคนที่ เอ่อ ยังไม่เคยรู้จักเราได้เห็นได้ชมชิ้นงานของเรา และมันดีอย่างไรคะ ถ้าเขาชอบ ถ้าเขาชอบในชิ้นงานของเรา เขาก็จะให้การสนับสนุน ซึ่งพี่อึ่งพิสูจน์แล้วว่ามันน่าจะเป็นผลดีก็นำมาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟัง ว่าจะพูดสั้นๆยาวอีกแล้วทุกๆคนค่ะเนาะ ก็วันนี้ก็พูดเรื่องการแชร์ การแชร์ผลงานตัวเองออกไปสู่กลุ่มอื่นๆค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้ววัน เอ่อ ในวันโอกาสต่อๆไปมีอะไรที่จะเล่าเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีก คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมนะคะ ก็ถ้าถูกใจก็แชร์ผลงานพี่อึ่งออกไปด้วยก็ได้จะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บค่ะทุกคน จุ๊บจุ๊บค่ะ